เราสองคนนะคะดิฉันทัศมาดำแดงค่ะ
เรียนเชิญครับ
หรือว่าแหม่มนะคะ
ครับ ครับผมภานุพงษ์แพ่งกุลนะครับ
กลับมาอีกแล้วนะคะ กับแหม่มแล้วก็น้องเบนด้วยนะคะเจอกันไปเมื่อตอนกลางวัน
ถูกต้องครับ ใช่แล้ว
แนะนำสถานที่เรียกว่าแนะนำงานของเรากันให้รู้จักกับหลากหลายบูธเรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็นช่วงไฮไลท์เลย
ใช่ มีทั้ง ถูกต้องมา meet and greet ไม่พอครับ บัวขาวมีของรางวัลมาแจกด้วยใครอยากได้ของรางวัลใครเยิบเข้ามาครับ มาเลย
Anyone would like to get the special gifts from บัวขาวบัญชาเมฆ Ladies and gentlemen, please move a little bit closer to me. Come on, come on.
เข้ามาครับเข้ามาใกล้ๆเลย
Alright. เราจะคุยกับคุณบัวขาวตรงนี้เลยนะ
ติดขอบเวที ถูกต้อง
โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนเชื่อว่าต้องอิจฉาเราสองคนเป็นแน่แท้
อยากขึ้นมาเนาะ
แต่ว่าทุกท่านจะได้มีโอกาสนะคะ ทุกคนมีโอกาสจะได้รับของรางวัลซึ่งเป็นกางเกงมวยไทย แล้วก็มีกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าผ้าลายผ้าขาวม้าสวยงามมากๆค่ะ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณบัวขาวจะเป็นคนมอบให้เอง ส่วนผู้โชคดีจะเป็นใคร เดี๋ยวเรามาร่วมกิจกรรมกัน เดี๋ยวรอคุณบัวขาวสักเล็กน้อยนะคะ Ladies and gentlemen, in around 5 minutes from now on, our